Z T V.
บริษัทสื่อสากลจำกัดจับรางวัลหาผู้โชคดีจากงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ลุ้นรถยนต์ สาม คัน รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน จากกิจกรรมคืนกำไรให้ผู้ชม ซื้อรถชิงรถ ซื้อบัตรชิงรถ ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์ และชมงานผ่าน Motor Expo Application รายชื่อผู้โชคดีจะประกาศทางเว็บไซต์ motorexpo dot co dot th ในเดือนกุมภาพันธ์
ก็งานที่ผ่านไปนะครับเป็นการจัดงานครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ของเรา ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังทุกประการนะครับ ทางด้านผู้ชมงานก็ได้ประมาณล้านสี่แสนกว่า แล้วก็รถที่จองในงานเนี่ย ห้าหมื่น กว่าคัน มอเตอร์ไซค์อีกประมาณ เจ็ดแปดพัน คัน ซึ่งก็เงินหมุนเวียนในงานรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาท และก็ต้องถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเช่นเดียวกันครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เรามาจับฉลากให้รางวัลกับผู้ที่โชคดีนะครับ วันนี้ก็ได้ผู้โชคดีไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งหมดนะครับ
พบกันในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคม ติดตามอัปเดตได้ที่ทาง ZTV ห้ามพลาดนะคะ